ไม่ชอบก็ช่วยไม่ได้ โตโน่ภาคินเปิดใจถึงดราม่า รับเสียใจกับกระแส ถ้าไม่ชอบผมก็ช่วยไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นทั้งนักร้อง นักแสดงมากความสามารถ แถมยังใจบุญสุดๆ สำหรับโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ ถือได้ว่าเป็นศิลปินที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมมากมายหลายครั้ง ทว่ามักจะมีข่าวดราม่าเข้ามาพร้อมๆกันทุกครั้ง โดยเฉพาะโปรเจกต์ใหญ่กับหนึ่งคนไหว้หลายคนให้ บอกได้เลยว่ามีทั้งกระแสด้านลบและด้านบวก ทั้งคำชื่นชมและคำวิจารณ์ ล่าสุด โตโน่ภาคินได้เปิดใจผ่านรายการ ดีทอล์ก โดยเผยว่าจริงๆแล้ว ผมฟังคำคน ผมแคร์ ผมรักด้วย ผมไม่อยากให้คนไม่เข้าใจผม หรือว่าผมหรอก แต่พอคิดว่าเราห้ามไม่ได้ก็ต้องปล่อย ผมอยากให้คนฟังเข้าใจ และได้ประโยชน์จากสิ่งที่ผมพูด แต่บางคนเขาอาจจะไม่ชอบผม ถามว่าเสียใจไหม ผมก็เสียใจนะ ผมอยากให้คุณรักผมนะ เพราะผมไม่เคยไม่ชอบคุณเลย คุณจะเข้าใจผมผิดไปต่างๆนานา หรือจะตัดสินผมจากเรื่องอะไรก็ตาม แต่ผมไม่เคยตัดสินคุณเลย ผมอยากให้คุณมีความสุขจากงานของผม แต่ถ้าผมพยายามแล้ว แต่เขาไม่รับเขาตัดสินผมแล้ว มันก็เกินหน้าที่ของเราแล้ว ผมทำได้แค่ ย้อนกลับมาโฟกัส ในสิ่งที่ผมคิด และทำว่ามันส่งผลกระทบไม่ดีกับใครไหม ถ้ามันส่งผลไม่ดีกับใคร ผมไม่ทำ แต่ถ้าไม่ใช่ แล้วดันมีคนไม่ชอบ ก็ช่วยไม่ได้